แนะนำอีกหนึ่งบุฟเฟ่ที่เด็ดที่สุดในโตเกียวชั่วโมงนี้ฮะ ที่เราว่าคุ้มสุดๆเลย GinzaHappo ฮะ
Yummy!
ร้านนี้จะชื่อว่า GinzaHappo นะฮะก็อยู่ย่านกินซ่าเลยนะ สามารถ search map มาจาก Google ได้เลยนะ ซึ่งหาไม่ยากเลย นี่ร้านอยู่ชั้นใต้ดินนะ เดี๋ยวลงมาให้เจอแล้ว ราคาเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันเยนต่อหัวนะคะ เป็นราคาเน็ตแล้วนี่ ต้องบอกว่าราคาคุ้มดีนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาทานเนี่ย ต้องบอกว่าของที่คุณจะได้รับประทานนี่คุ้มสุดๆเลย นี่ฮะไปดูกันเลยดีกว่า นี่เริ่มจากลายอาหารทะเลก่อนเลยนะนี่ ที่เรามาวันนี้นี่เราอยากกินปูทาราบะมากนะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีรวมถึงมีปูชนิดอื่นด้วยนะ แล้วก็มีหอย มีกุ้ง มีซาซิมิ ทุกอย่างเรียกว่าครบ เรียกว่าลายอาหารนี่เยอะจริงๆนะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ บอกว่าใครกินเก่งๆยังไงก็คุ้มนะฮะหรือกินไม่เก่งก็ถือว่าคุ้มอยู่ดี เพราะว่าไปทานข้างนอกเนี่ย อย่างปูทาราบะก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะ มาทานแบบนี้จะทานได้หลายอย่างเลย แล้วกินได้ตั้งสองชั่วโมงฮะ อีกอย่างที่เป็นทีเด็ดที่หลายๆคนถูกใจมากๆก็คือเนื้อฮะ เนื้อวากิว เอ ห้า ที่นี่ฮะ ตักได้เลยไม่อั้นนี่ มีหลายส่วนให้เลือกสรรนะฮะ นี่ รวมถึงว่าของสดอื่นๆก็มีอีกเยอะนะฮะ ให้เราเลือกจิ้มมาได้เลย นี่แต่จะบอกว่าไปเนี่ย เราก็หยิบแต่เนื้อเลยนะ นี่คือชอบมาก อย่างอื่นแทบไม่ได้ทานเลย นี่ฮะ มาดูลายอาหารทะเลจุดอื่นบ้าง นี่ฮะ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก หอยมีหลายชนิดเลยนะเนี่ย ต้องบอกว่าใครมาร้านนี้แล้วกินได้ครบทุกเมนูที่เขาเตรียมไว้ให้นี่คือเทพมากๆนะ เรายอมรับเลยเรากินได้ไม่กี่เมนูนะครับ เพราะว่าก็ม่วนอยู่กับของอร่อยที่อยากกินเนื้อปูอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่รวมถึงมีอาหารที่เป็นกับข้าวเลยนะก็มี หรือจะเป็นมุมที่เป็นซูชิ นี่เขาก็จะโรลกันสดๆทำสดๆตรงนี้เลย ของทอดก็อลังการไม่แพ้กันนี่เพียบไปหมด ใครจะกินนี่แนะนำว่าอดข้าวเช้ากลางวันแล้วมากินมื้อเย็นนะให้จุกไปเลยนะฮะรับรองว่าเด็ด เอ๊มุมที่เป็นอ่ะทานเล่นก็มีฮะ เนี่ยร้านใหญ่โตดีนะฮะโต๊ะเพียบแต่คนก็เยอะเช่นกันนี่ใครจะมาลองจองมาก่อนก็ได้นะนี่จะได้มาเราไม่ต้องรอนานนี่ฮะชอบมากฮะมุมที่เป็นซีฟู้ดอันนี้ฮะปูทาราบะนี่ของเด็ดจริงๆส่วนมุมของหวานนะฮะเขาก็จะมีทั้งไอศครีมแล้วก็เค้กนะฮะก็ให้เลือกอีกหนึ่งทีเด็ดที่หลายๆคนชื่นชอบก็คือมุมเครื่องดื่มฮะนี่มีทั้ง non แอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะไม่ว่าคุณจะชอบกินแอลกอฮอล์แบบไหนเหล้าสาเกเบียร์มีครบฮะนี่ไปดูบรรยากาศตรงโต๊ะที่นั่งกันบ้างสักนิดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นโต๊ะเถาย่างแบบนี้นะถ้าจะให้นึกถึงข้อเสียอย่างเดียวสำหรับร้านนี้สำหรับเรานะฮะก็คืออาจจะเป็นเรื่องน้ำจิ้มฮะที่ที่อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มนะแต่ว่ามันไม่มีฮะที่นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มเหมือนแบบน้ำจิ้มใสๆเปรี้ยวๆนะแต่อาจจะไม่ใช่ซีฟู้ดแซ่บๆแบบบ้านเราที่คุ้นเคยแต่อันนี้ก็ถือว่าไปได้ฮะเพราะว่าของที่ทานเนี่ยกินกับน้ำจิ้มที่เขาให้หรือว่ากินเปล่าๆนี่คืออร่อยมากแล้วฮะคุ้มจริงๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ที่แนะนำเลยฮะใครมาโตเกียวแล้วลองมาทานกันดูฮะ
Yummy!